โอเคนะครับผมอยู่กับผมนะครับ Dickky นะครับก็วันนี้นะครับผมจะมาเกรียนใส่สตรีมเมอร์นะครับที่ชื่อว่าทาโร่นะครับทุกคนอยากรู้ใช่ไหมครับว่าผมทำอะไรบ้างนะครับผมรบกวนนะครับให้ทุกคนดูให้จบนะครับคลิปนี้นะครับผมบอกเลยนะครับโคตรสนุกอย่างแน่นอนนะครับและถ้าเจ้าตัวมาเห็นคลิปนี้นะครับผมต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับพอดีผมเข้าไปในประเทศแล้วผมเจอพอดีเลยนะครับก็เลยขอจัดสักนิดนึงนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนผมเคยแกล้งมาอยู่นะครับถ้าใครยังไม่เคยดูคลิปนะครับผมจะปักขวาด้านบนนะครับผมแล้วก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับฝากกันกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับอืม โอเคนะครับคุณดูผมได้ทำการเอารถมาจอดใต้ตึกนะครับเพื่อที่จะดูจอของมันนะครับว่ามันทำอะไรอยู่นะครับอืมผมก็เลยจัดชุดเล็กไปให้ก่อนนะครับอืมผมยังไม่รีบนะครับผมก็ค่อยๆไปนะครับ เอ้าไหนรถอะ
คุณตลอครับ ผมโดนชนรถตกไปข้างล่างเลยอ่ะ
เราวิ่งลงไปเอาดีกว่าผมไม่อยากพาลงไปเอา
เอ้านี่ไง
แน่แน่แน่
ได้ครับได้
แต่ถ้าวิ่งลงไปเอาได้ลงบันไดก็ได้ครับ
อันนี้รถอะไรครับตลอ
ใช่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันครับ นี่
อย่า
ตลอ
เปิดเสียง stream เนี่ย
ยิงได้
มันเปิด
มันยิงได้เหรอครับขี่คันนี้ลงไปเอานะตลอมอบไปครับ
ได้ได้ได้ เฮ้ยได้ได้ได้
เอ้าตลอ
เฮ้ย
โอเคนะเขาดูผมได้ทำการเสกรถถังมินิให้มันนะครับมันก็ชอบใช่ใหญ่เลยนะครับและถ้าใครดูจนถึงตอนนี้แล้วนะครับก็อย่าเพิ่งข้ามนะครับผมบอกเลยนะครับหลังจากนี้นะครับจะหนักกว่านี้อีกนะครับเป็นร้อยเท่าเลยนะอืมเพราะหลังจากนี้นะครับมันคิดว่าคนที่นั่งรถกับมันนะครับเป็นคนเสกรถใส่มันนะครับอืม
มึงเสกรถถังมาเหรอน้อง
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 <laughs> มันรู้แล้วเหรอ
แล้วมันมาจากไหนอะสองคันเลยอะ ไอ้นั่นแค้นเราหรือเปล่าวะแม่งชนรถเราลงเลยแค้นเราหรือเปล่าวะแม่งชนรถเราลงเลยอะ
อ๋อเขียนได้แค่นี้เหรอวะ มันขำมันขำไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวไอสัตว์เดี๋ยวกูให้ของดีกว่านี้ไอ้เหี้ยรอก่อน
เอาเอาชิ้นเล็กๆกันชิ้นเล็กๆเอ๊ะ
คิดว่าโดนบอลเขาดูคิดว่าโดนบอลคิดว่าโดนบอล
เอาอะไรให้มันเดี๋ยว
ฮะ เอาดีๆมึงเสกมาเหรอ
เซ็นอย่างอื่นดิเซ็นอย่างอื่นดิ
โอเคนะเขาดูหลังจากที่ผมได้เสกรถถังไปแล้วนะครับผมก็ขออนุญาตเสกของต่อไปเลยนะครับซึ่งหนักกว่าก่อนหน้านี้อย่างแน่นอนนะครับจนมันอึ้งไปเลยนะอืม
เฮียเครื่องบินเอาสิมึง อะไรเนี่ยเสกรถถังแต่ อ๋อมึงเสกรถถังแต่เครื่องบินไม่ใช่มึง
ไม่ใช่ไม่ใช่กูอ่ะ รถถังเป็นเครื่องบินไม่ใช่มึงไอ้เหี้ย
เฮียอะไรเนี่ย
เอออะไรวะอุตส่าห์ให้ไอ้เหี้ยไม่เอาวะ
อ่ะ ไอโปนะครับโปถ้ามึงดูอยู่นะมึงเสกเรือมาให้กูหน่อยอ่ะ โอ้ยเฮีย มึงก็ได้แค่เรือแล้วครับ
ยิ่งทำยิ่งเหมือนจะชอบใจใหญ่นะครับผมก็เลยจัดให้ตามคำขอนะอืมผมบอกแล้วนะครับอย่ามาท้าผมนะผมมายิ่งกว่ายอดมนุษย์นะครับยิ่งกว่าเทพเจ้าอีกนะครับอืม
ใหญ่จริงว่ะ มึงไปขี่บอลลูนหนีตลอดเลยไหมล่ะ
หลังจากนี้นะครับมันได้ขอให้ผมนะครับเสกเรือต่อหน้ามันนะครับเพื่อให้ทุกคนตกใจนะคนที่อยู่ข้างๆมันตกใจนะครับผมก็เลยทำตามมันนิดนึงนะครับอืมไหนๆผมก็มาเรือแล้วก็ขออนุญาตใส่สุดเลยกันนะ ล่อมาล่อมา ดูสายตามันดิมันน่าคิดอะไรอยู่นั่นแหละ
เอาเอาเรือมาดิเรือมาให้สองคนนี้เห็นดิ เอาเรือลำใหญ่ๆอะลงมาเลย
ขี่เรือขี่เรือ
พ่อมึงอะ กูไม่ได้โปรแล้วเนี่ย กูพูดเฉยๆนะไม่เกี่ยวนะ
พูดเฉยๆโอเคคนดูคลิปอาจจะสั้นไปหน่อยนะครับผมก็ขออนุญาตแถมให้อีกหน่อยแล้วกันนะครับอีกประเทศหนึ่งเนาะก็ไปดูกันได้เลยครับอืมและนี่ผมได้ทำการมาประเทศอาหวังนะครับเพื่อมาเรียนประเทศนี้โดยเฉพาะเลยนะครับผมก็เลยมากวนตีนใส่พวกเคียพวกเบียร์ที่มันเอาเวลาชีวิตส่วนตัวนะครับแทนที่จะได้อยู่กับพ่อกับแม่นะครับที่มันเกิดคลอดมันมานะอืมก็เลยสั่งสอนพวกมันนะครับให้รู้จักบุญคุณของพ่อของแม่นะครับของพวกมันนะอืมว่ากว่าจะเลี้ยงพวกมันมาเนี่ยมันไม่ยากเลยนะครับ
หนูไม่ออกไปแล้วไม่ใช่หรอ
ไม่ได้ออกนะครับไม่ได้ออกนะครับ
ใช่เหรอใช่เหรอ
ใช่ครับไม่ได้ออกครับ
ตอแหล
<laughs> ของกูเฮียออกเฮียอะไรสัตว์ มาเว้ยคุณดูครับวันนี้นะครับเราจะมาเล่นไอ้ดอบนะครับ
เหมือนกูเมื่อก่อนดิ
ฮะอะไรนะ
ยังไงวะทุกคนคิดว่าตัวตัวคนเดียว เราตัวคนเดียวจะสามารถ ชนะ airdrop ได้ไหม
ได้ได้ฮัลโหลฮัลโหลครับพี่ผมขออยู่ด้วยได้ไหมครับฮัลโหล เอาตีทำไมเนี่ยไม่สนิทเดี๋ยวทะลึ่งเดี๋ยวครับฮัลโหล
พี่ครับพี่ครับ
อะไรน้อง ฮัลโหลครับพี่ขอขอร่วมวงด้วยได้ไหมครับฮัลโหลครับพี่
พี่ครับถ้าเล่นนี้เสร็จแล้วแนะนำให้พี่ไปร้านเสื้อผ้าไป reskin หน่อยนะ
ผมก็ผมแต่งตัว
บัตร reskin
ผมแต่งตัวแล้วครับ เนี่ยผมเปลี่ยนกางผมผมเปลี่ยนกางเกงอะครับ
นะ อ่ะก็ถ้าถ้าแอดมินมาก็ตามนั้นครับผมบอกแล้ว
อ้าวแต่มันมีเสื้อนี้มันมีอยู่ในตัวเกมไม่ใช่เหรอครับ ผมชอบแต่งทรงนี้ครับมันผิดแล้วครับพี่
เยอะจัง
พี่ครับมันมันผิดแล้วครับมันต้องแต่งหน้าสามสิบเอ็ดแต่งตัวเสียงหล่ออย่างเดียวเหรอครับ
ไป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 
อ้าวก็ผมถามดีๆเนี่ยมันต้องแต่งหน้าสามสิบเอ็ดเท่านั้นเหรอครับ
ครับครับพี่ครับรอแล้วครับพี่ครับเดี๋ยวแต่งไหนก็ได้พี่ตามใจชอบเลยพี่
ไม่มีใครบูลลี่หรอกพี่เอาเลยเออโอเคไม่มีใครบูลลี่
เอ้ยนี่ก็ผมชอบแบบนี้ครับ
ชอบไหนก็ชอบอย่างนั้นพี่
พี่หรอก
โอเคครับ
เราคนความคิดคนละแบบถูกไหมล่ะเฮีย
ใช่ไหมล่ะเฮีย
ถูกครับพี่ถูก
อ่าถูกต้องโอเคไป
ผมคิดเราก็คนละแบบอยู่แล้วอะใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะเฮียผมคิดเรามันก็คนละแบบไม่ใช่เหรอ
ใครใครคือเฮียครับ เฮ้ยหายยาวกู <laughs> พ่อมึงอะ <laughs> เฮ้ย กูหนีก่อนไอ้เหี้ย เฮ้ยจะลุมแทงกูหาพ่อมึงไงไอ้เหี้ย
โป๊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 
ฮัลโหล ฮัลโหลพี่พี่พี่หยุดหยุดหยุดเล่นก่อนเจอเจอ
ร้องโปเฉยไอ้เหี้ย เฮ้ยพี่จะตีผมทำไมเนี่ย โอ้โดนแบนเลยไอ้เหี้ยโอเคนะครับคนดูถ้าใครดูจบแล้วก็ฝากกดเลขหนึ่งมาหน่อยนะครับคลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะครับก็อย่าเพิ่งปัดไปไหนนะเพราะว่ามีคลิปหนึ่งครับที่ยังไม่ได้ on air นะครับแต่ผมผมเคยลงไปนะครับแต่มันติดเหลืองนะอืมผมก็เลยเอามาแถมให้ทุกคนช่วงท้ายคลิปนะครับเพื่อให้คลิปมันดูยาวขึ้นนะครับก็ขอบคุณมากก็ฝากกดเลขสองแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ
ฮัลโหลครับพี่พี่พี่ชายครับพี่
ครับ
รถข้างรถข้างนอกนี่รถพี่หรือเปล่าครับ
ข้างนอกใช่ครับ
แล้วมันแล้วมาจอดที่อะไรตรงนี้นี่ มันใช่ใช่ที่จอดหรือเปล่าครับ
อะอะไรนะครับ
มันใช่มันใช่ที่จอดไหมครับพี่
อ๋อตรงนี้เหรอครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วเป็นที่ของมึงเหรอไอ้สว่าง
นี่มันนี่มันคือฟุตบาทส่วนรวมนะครับแล้วมึงมาจอดทำเหี้ยอะไรตรงนี้ครับโอ้โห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 กลัวเหรอครับพี่รีบขึ้นรถเลยโอ้ย อะไรไอ้สวะไอ้สวะยิงพี่กูทำไมไอ้สวะไอ้เหี้ยยิงยังไม่โดนเลยตามมึงเขหรือเปล่าครับไอ้สัตว์ตามมึงเขหรือเปล่าครับไอ้เหี้ยเล่นไฟเอ็มเยอะจะตายเขแล้วหรือเปล่าครับมึงอะมึงอะเป็นเหี้ยอะไรมึงจะหนีหาพ่อหาแม่มึงเหรอไอ้เหี้ยเอามัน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 
กระจอกไอ้เหี้ยกระจอกเว้ย
อุ้ยเหี้ยกากชิบหายถุยเหี้ย
ไหว
ไม่ใครไม่ไม่มีใครไหวกับกูสักคนไอ้เหี้ยโคตรกากเลยพวกมึงรู้ตัวไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
ไหวเปล่าพวกมึงอะ
เฮ้ย
ดูดิ
เอ้า ไอ้เหี้ยอยู่ดีๆมาเลื้อใส่คืออะไรเนี่ย
มันเลื้อนทำไมครับฮัลโหล
เอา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  เลื้อใส่ผมทำไมครับเนี่ยผมทำอะไรผิด
รถเชี่ยเต่าชิบหาย
หมอครับหมอครับหมอหมอไปผมขอขึ้นรถได้ไหมครับหมอขึ้นอยู่บนรถกับผมได้ไหมครับพี่เขามาเลื้อใส่ผมครับพี่ พี่เขามาเลื้อใส่ผมเนี่ย
โอ้ไม่มีใครเชื่อเลยเว้ย
แค่เศษสวะตัวนึงอะครับ
มึงเรื่องควยเลยมึงมึงเรื่องควยเลยมึงฮะเรื่องควยเลยมึงไอ้เหี้ยโปมึงเรื่องควยเลยมึงเหี้ยโป ไอ้สัตว์มึงเรื่องควยเลยมึงเหี้ยโป
เลือนพ่อเลือนแม่มึงไอ้เหี้ยตายเหี้ยกระจอกควายเหี้ยโง่เหี้ยตาเจ็บนะมึงไอ้เหี้ยกะโหลกชิบหาย
มึงอะ
กะโหลกชิบหายไอ้เหี้ยคุยอะไรสัตว์ฮะ คุยอะไรเหี้ยคุยอะไร
ตำรวจมึงเลื้อนหน่อยไอ้เหี้ยทั้งสอนอเว้ย
ผมไม่ได้โปผมไม่ได้โปรหัวชมพูครับโปฟรีพ่อมึงไอ้เหี้ย
ใหญ่เด็กเหี้ยว่าจุดเอาใหญ่เลยนะ
เอ้ยจอดไม่หมดเว้ยไหวปะเนี่ย ไอ้มึงเบียวอะไรวะมึงจะชุบทำไมวะกูถามชุบหาพ่อหาพ่อมึงอะ พ่อมึง
เปิดอมตะเปิดอมตะ
เปิดพ่อมึงอะเปิดพ่อมึงอะไอ้เหี้ย
แล้วใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้วทำเหี้ย
ไอ้กระจอก
ควยแหละสัตว์ควยอะ
ไอ้ควายมึงแพ้ดิมึงแพ้ความสามัคคีดิไอ้ควาย
สามัคคีเฉยเว้ยสามัคคีเฉยเว้ย
รู้แต่กุญแจมือทำอะไรไม่ได้แล้ว
มึงจำมึงเลิกเลยมึง
ไอ้ทุเรศไอ้ทุเรศ
ได้เลยทำอะไรไม่ได้
เอาเรือไปแดกนะครับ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 
อะไรไม่ได้หรอ
ควายโง่เฮียโง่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 เฮียประเทศโง่โง่ไอ้เฮียประเทศเฮียอะไรสัตว์กันโป้ยมีควยกระจอกเฮียประเทศกันโป้โง่มึงจะฆ่ากูหาแม่นะมึงจะล็อก กูหาพ่อมึงเนี่ย
ควายควายดูนะครับไอ้ไอ้พวกสู้ไม่ได้มันจะเสกเรือมาทำนะ
พี่พี่มันล็อกมือผมทำไงพี่
โอ้โหเชี่ยว
ผมทำไม่ได้อะไรไม่ได้เลยเนี่ยมันล็อกมือผมก็ดูเอานะครับนี่คือฝีมือของพี่ผมเองนะครับ
ควายสัตว์อะไรควายสัตว์ควายควาย
ควายเด็กปัญญาอ่อนไอ้ควาย
แล้วแล้วเว้ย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 แล้วเด็กแล้วเด็กแล้วเด็ก
เหี้ยอะไรสัตว์เหี้ยอะไรกูแรปเนี่ยเหี้ยกูแรปอยู่ไอ้ควายเหี้ยอะไรสัตว์เหี้ยอะไรควายเด็ก
ก็นี่
ใจใหญ่เว้ย
พี่ผม
ใจใหญ่เว้ย
เด็กเหี้ยควาย
ว่ามันล็อกมือ
ใจใหญ่เว้ย
หน้าตาเป็นอะไรกูหน้าสี่สิบนะเหี้ยหน้าสี่สิบแล้วเผื่อไม่รู้นะไอ้ควาย
มันล็อกมือผมต้องทำไงวะ
อะไรมึงไอ้ควายเด็กไอ้ควายคือไม่ได้โป้ยเหี้ยควายเหี้ยทำตัวปัญญาอ่อนแบบอะไรเหี้ยเด็กเหี้ยควายเหี้ย
เจ๊เจ๊ดูมันแล้วดูมันแล้วพี่
ไอ้โป
เองอยู่ไหนนั่น
ดีๆแค่โปรขยะฝีมือก็ไม่มีขยะไอ้ควายด่าก็ไปสู่เยอะไอ้เหี้ยไอ้ควาย
อยู่ข้างนอก
ไอ้ควาย
เดินบุรีเหรอ
รายการในสัตว์ทำรายการ
ไอ้เหี้ยคอมคอมกูแรงจัดไอ้เหี้ยเอ้ยมึงมึงทำอะไรของ
ก็
คอมกูโคตร
ดูเอานะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับประเทศมังกี้ตอนนี้ก็ดู
ไม่แค้เนี่ยคอมกูอย่างแรงเลย
อะไรเนี่ยมึงทำอะไรของมึงวะคอมกูแรง
ก็ดูสภาพประเทศมันตอนนี้นะครับ
นี่ครับสภาพประเทศมันนะโอ้แต่โดนล็อกมืออ่ะ
กูฟีมิ่งเป็นสามสี่ร้อย
โดนล็อกมือเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลย
ถ้าพี่ได้ปะน่าจะเกิดใหม่มันน่าจะหายแล้วนะ
พี่ดูระเบิดไม่ได้เหรอระเบิด
พี่มันฆ่ามันฆ่าตัวเองไงพี่
คอมกูแรงเป็นกูแรงให้สัตว์คอมคอมกูแรงไอ้เหี้ยโปบ้าไอ้เหี้ยปัญญาอ่อน
พี่ริวมันฆ่าตัวเองไงพี่ริว
ควายควายทำไมกูได้เหี้ยโปหน้าโง่ไอ้ควายคอมกูแรง
อ๋อหายแล้วหายแล้วหายพี่
แรงไอ้สัตว์คอมกูแรงกูไม่แหลกอ่ะเอ้ากูไม่แหลกอ่ะคอมกูแรง
คอมเพื่อนมึงอย่างกากอ่ะเหี้ยคอมเพื่อนมึงแพ้ไปแล้วเหี้ยคอมเพื่อนมึง
ควายเหี้ยคอมก็ขายควายตึกเล่นโปไอ้ควายคอมอย่างกากไอ้ควาย
เหี้ยคอม
มึงแหลกเองไหมเนี่ยมึงแหลกเองไหมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงแหลกเองไหมเนี่ยเฮ้ยคอมมึงกากไอ้ควาย
โอ้เฮียอย่างแหลกเลยสัตว์ไม่ไหวก็คอมไม่ไหวเว้ย
โอ้ลื่นๆนะลื่นๆนะครับชิวๆลื่นๆนะครับ
เอ้ยมึงฆ่ากูดิอยากตายเนี่ยสัตว์จัดให้กูหน่อยดิ
ตอนนี้คือคอมก็ค้างเลย
โดนแก๊งกู
จัดให้หน่อยดิจัดให้กูหน่อยเฮ้ย
เว้ยเหี้ยโปขี้งูไอ้ควายเหี้ยใต้ตีนกูไอ้ควายป่ะมึงใต้ตีน
ก็ยังไม่หายเฮีย
ใต้ตีนกูไอ้ควาย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหพวกมึงไหวกันไหมครับพวกมึงไหวกันไหมครับโปรฟรีพ่อมึงครับโปรฟรีพ่อมึงครับไอ้เฮีย
ลื่นปื้อได้ควายกูลื่นปื้อได้สัตว์กูลื่นปื้อได้สัตว์กูลื่นปื้อได้ลื่นปื้อลื่นปื้อลื่นปื้อได้สัตว์กูลื่นปื้อได้น้องกูลื่นปื้อได้
ไอ้เหี้ยอย่าง
ควายกูลื่นปื้อได้ควายกูลื่นปื้อได้
ปลดล็อกกุญแจไงเนี่ย
ลื่นลื่นลื่นไหนเนาะ
โอ้โดนแบนเลยเฮียเอ้ย
มันปลดล็อกกุญแจไงเนี่ย